นี่คือเป็นดวงของเดือนนี้ตามหลักวิชาดาวเหินนะครับเดือนตุลานี้ดาวสุขภาพเข้าทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับนะตะวันออกเฉียงใต้หรือนะประมาณ125องศาประมาณนี้125 135องศาจะยังอยู่ในทิศของตะวันออกเฉียงใต้จะเป็นเรื่องสุขภาพนะครับดาวนี้เป็นดาวร้ายนะถ้าเขาทำงานดีเกินไปนะครับจะส่งผลให้คนในบ้านป่วยเจ็บไข้ได้ป่วยหรือมีสุขภาพเสื่อมโทรมหรือแก่เร็วหรือหมดพลังง่ายหมดกำลังหมดพลังได้ง่ายนะครับอ่อนแรงได้ง่ายเพราะฉะนั้นดาวนี้เราจะไม่ค่อยอยากให้เขามีกำลังเท่าไหร่นะต้องแก้ด้วยโลหะนะครับนะดาว2เป็นดาวธาตุดินนะครับจะแพ้ทางโลหะใช้โลหะเป็นตัวแก้ในขณะเดียวกันดาวดีประจำปีอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับเป็นดาวธาตุน้ำดาวปีดีโคจรอยู่ที่ตะวันออกเฉียงใต้ก็แปลว่ามีทั้งดีและร้ายผสมอย่างที่พยากรณ์ไปเรื่องร้ายส่งผลร้ายเรื่องสุขภาพเรื่องดีส่งผลดีเรื่องเงินสดสภาพคล่องทีนี้เราจะเสริมยังไงไม่ให้สภาพคล่องเราเสียแต่สุขภาพของเราก็ยังดีขึ้นได้นั่นก็คือใช้ทองนั่นเองนะครับทองธาตุโลหะนะครับหรือธาตุทองนะจะเป็นตัวกลางครับดูดพลังงานดินออกแล้วก็ไปก่อเกิดพลังงานธาตุน้ำ เดี๋ยวนั้นตั้งอะไรก็ได้ที่เป็นโลหะดีหมดนะครับตั้งโลหะดีหมดอย่างเมื่อกี้มีคนบอกว่าเต่ามังกรได้ไหมคะดีเลยเต่ามังกรจะดีเรื่องสุขภาพด้วยเต่าเป็นสัญลักษณ์ของความมีอายุยืนนะจึงหมายถึงเป็นของมงคลที่สื่อสารเรื่องยืนยาวมั่นคงแข็งแรงสุขภาพดีพวกนี้นั่นเองนะครับ